เบรกทัวร์ถล่มมดดำแจงชัดปมมีชื่อพ่อเป็นประธานสภาแข่งกับก้าวไกล เจอถามทั้งวันตอบชัดๆมดดำเบรกทัวร์ถล่มแจงชัดฐานะลูกและประชาชนคนไทยหลังมีชื่อพ่อว่อนเป็นประธานสภาเผยอยากให้พ่อเป็นไหมลั่นต้องให้พรรคก้าวไกลเป็นคนเลือก ตลอดช่วงบ่ายเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนเจอแต่คนถามมดดำคชาภากล่าวในรายการแฉชี้แจงแล้วว่าคนได้ถามมดดำได้อ่านของคุณปวินและของทุกท่านของปรินาขอตอบอย่างแรกขอตอบในฐานะประชาชนคนไทยมดดำขอสนับสนุนให้พรรคที่ชนะการเลือกตั้งคือพรรคก้าวไกลที่ได้151เสียงเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลและพูดในฐานะลูกของคนที่ชื่อสุชาติตันเจริญวันนี้มีแต่ชื่อสุชาติตันเจริญตัวเองก็เป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยวันนี้มีชื่อสุชาติที่เป็นแคนดิเดตประธานสภาวันนี้เราได้ฟังมติพรรคเพื่อไทยหรือยังว่าเขาจะให้สุชาติเป็นพรรคก้าวไกลเขาส่งหมออ๋องสสพิษณุโลกเป็นประธานสภาแน่นอนส่วนคุณสุชาติยังไม่มีใครบอกเลยแม้กระทั่งในพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้บอกเลยว่าจะส่งสุชาติมาเป็นแคนดิเดตประธานสภาทุกคนเหมาะสมหมดไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่จนวันนี้ไม่ว่าฐานะลูกหรือฐานะประชาชนหรือพิธีกรขอสนับสนุนพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาจะคุยกันวันที่2 กรกฎาคมเราจะรู้กันว่าเป็นใครทัวร์อย่าเพิ่งลงชัดเจนน็อตวรฤทธิ์ถามเขายังประกอบหัวใจกันเหมือนเดิมไหมมดดำตอบว่าฉันไม่รู้ทุกอย่างยังไงไม่รู้แต่ในหัวใจประชาธิปไตยของฉันสนับสนุนเขาเพราะเขาชนะฉะนั้นต้องให้พรรคก้าวไกลเป็นคนสรุปอันนี้คือมุมของลูกคนที่ชื่อสุชาติตันเจริญยืนยันอีกครั้งว่ายังไม่มีชื่อสุชาติตันเจริญจากพรรคเพื่อไทยฉันเองก็ร่วมรุ้นไปกับทุกคนเมื่อถามว่าอยากให้พ่อเป็นประธานสภาไหมมดดำตอบว่าต้องให้พรรคก้าวไกลเป็นคนเลือกเพราะเขาชนะเป็นสิทธิ์ของเขาด้วย